อันนี้เป็น เชอรี่ พรีเมียมเชอรี่ แต่แดงหน้าก็ซื้ออย่างดีที่สุดมาให้แม่นะ กล่องหนึ่งนี่1,000นะเนี่ย แต่นายแดงหน้าซื้อให้ เนี่ย เชอรี่พรีเมียมเชอรี่ best quality นี่ จะแกะให้คุณผู้ชมดู นี่ค่ะ เชอรี่ แช่ตู้เย็น เย็นๆ นี่ชามะนาว ดื่มชามะนาวให้มันสดชื่นอากาศร้อนๆ นี่ ดื่มชามะนาว กินกับเชอรี่ นี่คุณผู้ชมเชอรี่ จะนายแดงหน้าก็ซื้อให้แม่เมื่อวานเอามาให้แม่นี่กล่อง1,000 บาทนะ ซื้ออย่างเกรดพรีเมียมเลย นี่ เชอรี่ กล่องนี้1,000มันแพงเพราะว่ามันอย่างดี ดื่มชามะนาวมันจะสดชื่นคุณผู้ชม
คุยนะ
ผมก็คุยกับแม่แต่ก็จะมีเหลวนะน้องเปิ้ลบ้าง เพราะน้องก็น่ารักยอมรับ
ยอมรับไหม
ยอมรับ
เนี่ยเห็นไหมมา
ครับ
พี่ป๋องแก่ขนาดนี้พี่ป๋องไม่ปลงเหรอพี่
ก็รักแบบลูกหลานชอบน้องเขาหน้าตาดี
ไม่รู้อ่ะเนี่ยผมสังเกตนะผมหันไปเนี่ยผมสัมภาษณ์นะผมจะมองคนรอบโต๊ะพอผมมองไงนะผมหันกลับมาผมก็เห็นปลาเนี่ยตั้งใจที่จะมองหน้าของคนที่เล่าแต่ในขณะที่ไอ้เจ้าหลานสาวเนี่ยเขานั่งอยู่
ครับ ครับ
ป๋องมันไม่มองคนเล่า มันมองน้องเขา
ผมก็มองว่าพี่กัญญาคุณแม่แล้วก็น้องเปิ้ล ก็กวาดสายตา
แล้วก็ยิ้มกุ้มกิ่มกุ้มกิ่มอยู่ตลอดมึงอ่ะ
ก็เอ็นดู
ระวังนะลูกอย่าไปมองมากไอ้นี่ยิ่งกว่าสีผึ้งเลยพี่
ครับ
เดี๋ยวพักสักครู่ผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะ
ทำไมป๋องทำไมมันไม่โกนหนวดโกนเคราเนาะ ไว้หนวดไว้เคราน่าเกลียดมาก แก่แล้วด้วยแล้วไว้หนวดไว้เคราแบบ แล้วหมอปลาทำไมไม่โกนหนวดโกนเคราอ่ะหมอปลา นักท่องเที่ยวจีนเล่นล่มล่อนที่ภูเก็ต ล่มคุมไม่อยู่ตกแข้งหักกระดูกโผล่โวยไม่มีระบบรักษาความปลอดภัย นางบอกว่าซัดเห็นคนจีนมันแค่แหล่งเงินแล้วมึงมาเที่ยวทำไมอ่ะไม่มีใครเรียกมึงมามึงมาเอง มึงมาเองอีกควายใครเรียกมึงมา กูก็ไม่ได้อยากจะให้พวกมึงมาหรอกคนจีนอย่างพวกมึงมาก็มาแย่งพวกกูทำมาหากิน มาโกงมาทำผิดกฎหมายในบ้านกูมึงมาทำไมอ่ะเขาไม่ได้เรียกมันมามึงไม่ต้องไปเล่น เขามีชายทะเลมึงก็ไปเล่นน้ำทะเลเหมือนกูก็รู้ว่าอันนี้เล่นแล้วมันต้องอันตรายกูก็ไม่เล่น กูก็แค่ไปเดินชายทะเลรับลมแค่นั้นเอง ฟอกปอดสูดบรรยากาศชายทะเล มึงไปเล่นทำไมอ่ะไม่มีใครเขาบังคับมึง มึงมาประเทศไทยเองก็ไม่มีใครไปบังคับมึง เขาไม่ได้สนใจไอ้พวกคนอย่างมึงหรอกกูยังเรียกร้องรัฐบาลเลยให้ออกกฎหมายขึ้นภาษีสินค้าที่พวกมึงมาขายในไทย รู้ไหมว่าพวกมึงมาแย่งพวกกูทำมาหากินจนพวกกูเจ๊งหมดไม่มีธุรกิจเจ๊งหมดอีสัตว์ ใส่หัวไปเลยอีสัตว์ไม่ต้องมาเที่ยวประเทศไทย ไม่ต้อนรับค่ะอีสัตว์ โดนหยุดเงินจาก 300,000 เหลือ 5,000 ถอนรัวๆ20 กว่ารอบ ธนาคารอะไรอ่ะ ธนาคารต้องรับผิดชอบนะ อันเนี้ยธนาคารต้องรับผิดชอบนะเขาฝากเงินอยู่บัญชีคุณแล้วเงินหายอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ ธนาคารต้องรับผิดชอบธนาคารจะไม่รับผิดชอบไม่ได้นะ รัฐบาลว่าไงอ่ะผบ.ตร.ว่าไงเศรษฐาว่าไงที่จะปล่อยให้ประชาชนทั้งประเทศ อยู่อย่างผวาเหรอเนี่ย 300,000 แล้วถอนรัวๆธนาคารก็ต้องรับผิดชอบสิเขาเงินไปฝากคุณแล้วคุณไม่รับผิดชอบอ่ะคุณปล่อยให้เงินในบัญชีเขาโดนถอนอย่างนี้ได้ยังไง